สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็ผมนายชัชวาลย์ ชัยบุตรรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะฮะให้มาแถลงนะครับข่าวในเรื่องของสถานการณ์ โรค การระบาดของโรค โควิด -19 นะครับหรือโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ขออนุญาตนำเรียน2ประเด็นเบื้องต้นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องที่ทางสบคนะครับใหญ่ได้มีการ แจ้งปรับนะของจังหวัดเชียงใหม่เรานะ ปรับไปเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ คงจะต้องรอนะครับในเรื่องของการพิจารณา นะครับถึงมาตรการต่างๆนะที่ จะได้มีการพิจารณานะครับโดยคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะมีการปรับนะครับในเรื่องของมาตรการดังกล่าวเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ ติดตามข่าวสารนะครับถึงมาตรการต่างๆที่คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเชียงใหม่จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อความชัดเจนนะฮะ ขณะนี้ก็ยังไม่มีการประชุมในเรื่องดังกล่าวอย่างใดนะฮะ ซึ่งถึงแม้สบคจะบอกว่า จะมีมาตรการดังกล่าวนี้ครับ ใน 21 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่คณะกรรมการโรคติดต่อ นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ว่าสถานการณ์นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับประเด็นที่2นะครับก็คงต้องขออนุญาตนำเรียน พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับว่า ทางจังหวัด เชียงใหม่เนี่ยนะครับไม่ ต้องการที่จะ ดำเนินคดีกับ ท่านใดนะแต่ว่าขณะนี้มีผู้ปกปิดไทม์ไลน์นะครับของตนเองนะครับและเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ ซึ่ง เท่าที่คณะกรรมการ สอบสวนโรคนะ ได้ตรวจสอบเนี่ยก็ ปกปิดและปิดบัง หลายประเด็นนะ ก็จึงได้มีคำสั่งให้ดำเนินคดีนะ กับบุคคลดังกล่าวนะครับซึ่งเดี๋ยวทางท่าน สมยศคำชัยนะท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจะได้มาชี้แจงถึงรายละเอียดต่างๆนะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านนะ
ครับขอบคุณครับ ในส่วนของสถานการณ์โรค Covid-19 นะครับประจำวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง 1 รายนะครับแต่ 1 รายนี้ก็มีความสำคัญนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆขึ้นมาในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยใน1รายนี้นะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเราอยู่ที่ 4,122 รายในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 4,068 รายยังคงแยกเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ23 รายแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนอยู่ 5 รายด้วยกันนะครับทั้งหมดก็ 28 รายที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลถ้าเราแยกตามกลุ่มสีแล้วนะครับก็จะพบว่าสีเขียวนะ17 รายด้วยกันนะครับสีเหลือง 9 รายสีส้ม 2 รายไม่มีผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรือว่าสีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้เสียชีวิตก็วันนี้ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกันยอดผู้เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ 26 รายเท่าเดิมนะครับส่วนการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงนะครับหรือว่าผู้สัมผัสวันนี้เมื่อวานนี้นะครับเราตรวจไปทั้งหมด 705 รายนะครับก็ไม่ได้น้อยไปกว่าวันก่อนๆนะครับพบผู้มีผลบวกนะครับ1รายคิดเป็นร้อยละ 0.14 นะครับโดยในด้านของปัจจัยเสี่ยงก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับเมื่อพบผู้ที่มี นำเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วเราก็จะพบว่ามีการสัมผัสในครอบครัวในสถานที่ทำงานนะครับมาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลัสเตอร์ ใหม่ๆของจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่มีนะครับก็เหลือที่ต้องเฝ้าระวังอีกเพียง3คลัสเตอร์เองซึ่ง3คลัสเตอร์ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่มาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับแต่ก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องลุ้นกันต่อนะครับว่า จะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆในจังหวัดเชียงใหม่แล้วทำให้มีการระบาดอีกครั้งหนึ่งในบ้านเราหรือเปล่านะครับก็คือการติดเชื้อของติวเตอร์นะครับที่สถาบันกวดวิชานะครับแห่งหนึ่งนะครับซึ่งในส่วนของ ผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับก็มีการปกปิดข้อมูลนะครับตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเสนอไปนะครับว่ามีการปกปิดข้อมูลทำให้เป็นปัญหาต่อ ทีมสอบสวนโรคนะครับซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราหาแหล่งรังโรคได้ช้าแล้วก็อาจจะมีการระบาดด้วยนะครับมีการระบาดเกิดขึ้นมานะครับซึ่งผู้ป่วยรายนี้นะครับมีความสัมพันธ์กับผู้ที่ติดเชื้อที่จังหวัดแพร่นะครับซึ่งผู้ติดเชื้อที่จังหวัดแพร่เนี่ยเพิ่มเป็นทั้งหมด4รายด้วยกันนะครับรวมกับ ติวเตอร์ที่จังหวัดเชียงใหม่อีก1รายก็เป็น5รายนะครับแล้วก็ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับก็เป็นผู้ที่ ร่วมงานนะครับทำงานที่สถาบันติวเตอร์นะครับกับ อาจารย์ที่เป็นติวเตอร์คนนี้นะครับก็มีการติดเชื้อในที่ทำงานเกิดขึ้นนะครับซึ่งผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ รหัส CM4206 ก็เป็น ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อชายนะครับอายุ 15 ปีก็ยังเป็นผู้ที่ให้ประวัติไทม์ไลน์ที่ไม่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับมีการปกปิดข้อมูลในบางส่วนเหมือนกันรวมทั้ง การไม่ให้ความร่วมมือนะครับในการให้ข้อมูลกับทีมสอบสวนของโรงเรียนบางแห่งนะครับที่มีเด็กนักเรียนเข้าไปเรียนในสถาบันติวเตอร์แห่งนี้นะครับแล้วก็มีเด็กที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอยู่ 6-7 คนแต่ว่าทางโรงเรียนไม่ยอมให้ข้อมูลของที่เป็นรายชื่อของเด็กนะครับทำให้เรามีการติดตามตัวเด็กนักเรียนนะครับเข้ามาตรวจได้ช้านะครับซึ่งอาจจะทำให้มีการแพร่ระบาดไปสู่คนในครอบครัวได้นะครับอันนี้ก็ตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้แจ้งไปนะครับถ้าท่านมีการปกปิดข้อมูลแล้วไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนโรคนะครับถือว่าเป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อ 2558 นะครับอันนี้ก็จะเป็นความผิดนะครับในการที่ปกปิดแล้วก็ขัดคำสั่งต่อเจ้าพนักงานนะครับก็ในเหตุการณ์นี้นะครับพรุ่งนี้เราก็ต้องมาลุ้นต่อนะครับว่าจากการติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับ ในการที่จะตรวจพรุ่งนี้นะครับก็จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าโชคดีไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะทำการควบคุมได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้ามีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็อาจจะขยายเป็นคลัสเตอร์ได้นะครับ ส่วน ผู้ป่วยรายใหม่ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับก็จะเป็น มีผู้ติดเชื้อผู้ขออภัยนะครับมีผู้สัมผัสที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็จะเป็นนักศึกษาร่วมแผนกนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ ที่อยู่ในวิทยาลัยนะครับทางสำนักงานสาธารณสุขก็จะได้เตรียมทีมนะครับเข้าไปตรวจคัดกรองให้นะครับในวันพรุ่งนี้จำนวน 80 รายด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการปกปิดข้อมูลดังกล่าวคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับจึงขอประกาศนะครับให้สถาบันกวดวิชาเลนเซอร์นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยง นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงของการแพร่ระบาดโรค Covid-19 เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ที่เดินทางไปในสถานที่ดังกล่าวในระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มิถุนายนนะครับให้เข้ามารับการตรวจหาเชื้อโควิดได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่งและก็ต้องกักตัวเองเป็นเวลา 14 วันนับจากวันที่ท่านเดินทางไป ที่สถาบันกวดวิชาแห่งนี้มานะครับสมมุติว่าท่านเดินทางไป เมื่อวันที่ 12 นะครับก็เริ่มนับจากวันที่ 13 เป็นวันที่ 1 นะครับนับไปจนถึง 14 วันก็จะเป็นวันที่จะต้องกักตัวนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปรับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลได้ทุกแห่งนะครับโดยไม่คิดมูลค่านะครับอันนี้ท่านก็เข้าไปแจ้งได้นะครับขอฝากด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสถาบันกวดวิชาแล้วก็ทางผู้ปกครองมีความเป็นห่วงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเดินทางไปกวดวิชาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 ก็ให้พาบุตรหลานของท่านไปตรวจคัดกรองนะครับแล้วก็กักตัวที่บ้านนะครับงดยังไม่ต้องไปโรงเรียนนะครับในช่วงนี้ สำหรับข้อมูลในด้านของการฉีดวัคซีนนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวัดเชียงใหม่เราต้องการดินกี่นะครับที่จะมาสร้างเป็นกำแพงเวียงเพื่อปกป้องโรค Covid-19 ให้คนเชียงใหม่นะครับจำนวน 1.2 ล้านก้อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีดินกี่ที่อยู่ในมือแล้วนะครับรอเวลาที่จะ บ่มนะครับให้เกิดความแข็งแกร่งอยู่ 803,227 ก้อนนะครับหรือว่า 67% นะครับนั่นคือผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนนะครับในตอนนี้ยอดการฉีดวัคซีนทุกเข็มของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่ 145,519 รายนะครับขออภัยนะครับ 145,519 โดสนะครับก็คือฉีดไปแล้วแต่ผู้ที่ฉีดนะครับถ้านับเป็นคนแล้วนะครับทั้ง2ยี่ห้อนะครับทั้งแอสตราเซเนกาและชิโนแวคนะครับถ้านับเป็นคนก็จะมีคนที่ได้รับการฉีดไปแล้ว 176,000 ขออภัยนะครับ 107,655 คนนะครับยังต้องการผู้ที่จะมาเป็นดินกี่ที่จะก่อเป็นกำแพงเวียงในการปกป้องโรค Covid-19 ให้กับคนเชียงใหม่อีกจำนวนเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ยังลังเลใจนะครับแล้วก็ไม่มีความประสงค์จะฉีดนะครับก็จากข่าวต่างๆนะครับท่านก็เห็นว่า คนที่ฉีดนะครับส่วนใหญ่ก็มีความปลอดภัยและขณะนี้นะครับวัคซีนก็ได้ทยอยเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่เมื่อสัปดาห์นี้ เมื่อต้นสัปดาห์นี้นะครับได้ เลื่อนการฉีดไปนะครับท่านก็จะได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลให้เข้ามาฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาตั้งแต่วันจันทร์หน้านะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นขอฝากเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับถ้าเปลี่ยนใจที่จะมาร่วมเป็นดินกี่ด้วยกันนะครับก็เข้าไปจองการฉีดวัคซีนนะครับได้ที่เว็บเบสกำแพงเวียงนะครับก็ที่นี่ที่เดียวนะครับท่านก็จะได้รับคิวในการจองถ้าสำหรับท่านที่ ไม่สามารถเข้าไปจองได้นะครับท่านก็เดินเข้าไปนะครับที่โรงพยาบาลหรือว่ารพ.สต.ใกล้บ้านท่านนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะทำการแก้ปัญหาให้ท่านสักครู่ท่านก็สามารถจองได้นะครับอันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับมาร่วมกันเป็นดินกี่ก้อนเล็กๆนะครับก็เป็นกำแพงเวียงเพื่อปกป้องโรค Covid-19 ให้คนเชียงใหม่กันนะครับแล้วเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับสำหรับผม ในสถานการณ์มีเพียงเท่านี้ครับท่านผู้รองผู้ว่าครับ
ครับ ก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับคือถึงแม้ว่าในเรื่องของวัคซีนนะครับเราจะได้รับ จำนวนเนี่ยนะไม่ครบในเดือนมิถุนายนแต่ขออนุญาตยืนยันว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยครับ มีคาดว่านะครับจะมี จำนวนเนี่ยเข้ามานะฮะถึง 400,000 นะขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ย นะครับ ได้จัดประชุมในเรื่องของการเตรียมการด้านการจราจรนะครับในเรื่องของการที่จะไปยังศูนย์ทั้ง4แห่งนะ จากเดิมที่เรามีแผนการฉีดเนี่ยคาดว่าประมาณ 1,500 คนต่อวันเนี่ยจะปรับไปถึง 2,500 คนต่อวันนะครับอันนี้ ก็จะได้มีการเตรียมการนะครับสำหรับในเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับสำหรับผู้ที่นะครับ ติด นะครับเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือโควิด -19 เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าท่านปกปิดไทม์ไลน์นะและทำให้เกิด มีปัญหาต่างๆเนี่ยนะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็สั่งการมาแล้วนะครับว่า จะดำเนินคดีทุกรายนะครับนะสำหรับผู้ที่ปกปิดไทม์ไลน์นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าจะทำให้มีการแพร่ระบาด นะครับของไวรัส ดังกล่าวเนี่ยนะครับ นะซึ่งบุคคลต่างๆเนี่ยนะ ก็ควรที่จะปฏิบัติตามนะครับอันนี้ก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วอันนี้เป็นติวเตอร์ด้วยนะแล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาที่ไป นะครับไปเรียนพิเศษต่างๆเนี่ยนะทำให้ มีผู้เสี่ยงสูงนะครับเป็นจำนวนมากนะอันนี้เราไปติดทาง เจ้าหน้าที่ ของเทคนิคด้วยนะทำให้ต้องตรวจนะครับ ทั้งหมดเลยถึง80รายนะอย่างนี้เป็นต้นอย่างที่ท่าน ทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อได้กล่าวมาแล้วนะครับสำหรับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องที่สบค นะครับได้ ปรับนะครับสีของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ต้องรอคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้มีการพิจารณาถึงสถานการณ์ต่างๆนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้อง ขอให้รอรับฟังว่าคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยจะได้พิจารณา ในประเด็นนี้อย่างไรนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามสถานการณ์นะครับที่อาจจะเกิดขึ้น นะในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าเราจะไม่มีหรือพบผู้ติดเชื้อนะเป็นจำนวนมากนะถ้าไม่มีเนี่ยก็คง ก็ดำเนินการตามมาตรการที่สบคดำเนินการแต่ถ้าหากว่า มีการติดเป็นจำนวนมากนะก็คงจะต้องมีการปรับแผนนะครับหรือมาตรการในเรื่องของการผ่อนผันหรือผ่อนปลนนะครับในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านนะ ก็คงจะต้องติดตามต่อไปว่านะครับผลของการที่เกิดกลุ่มผู้ปกปิดไทม์ไลน์เนี่ยนะเนื่องจากว่าหลายวันเหมือนกันนะเลยทำให้เราต้องขออนุญาตในการตรวจค้นหานะครับว่าผู้ที่เสี่ยงสูงเนี่ยมีโอกาสที่จะติด โรคดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะ 2-3 ประเด็นที่ได้นำเรียนท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขออนุญาต ปิดการแถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 ของจังหวัดเชียงใหม่ ครับสวัสดีครับ